ตอนนี้ก็ถึงเวลาทบทวนหลักภาษาอังกฤษกันแล้วนะคะ ท่านสามารถดูได้ใน Facebook ทั้งชีตแล้วก็ทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะอธิบาย text ที่ลงไว้ให้ค่ะ ทำไมเราต้องมาทบทวนคะ เพราะว่าความรู้นี่ถ้ารู้ไปนานๆแล้วบางทีเราใช้ไปนานๆ 20-30 ปีเราก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ความรู้เรายังดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าคลาดเคลื่อนอะไรไปไหม การทบทวนก็จะช่วยทำให้เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว เป็นภาษาที่มีคุณภาพ มีระดับน่านับถือนะ ทำให้พูดเก่งด้วย หนังสือที่ใช้ในการทบทวนก็คือหนังสือ Oxford Guide to English Grammar ซึ่งเป็นหนังสือที่นิยมมากที่สุดในโลกนะ เขาเขียนไว้ตรงใต้เล่มเลยนะว่าเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก ก็อังกฤษก็เป็นตัวแม่ด้านภาษาอังกฤษเราก็ต้องใช้สถาบันระดับแม่นี่แหละนะ เพราะออกซฟอร์ดนี่ก็ตั้งมานานมากแล้วนะคะ หลายร้อยปีแล้ว ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางนะ เขาก็มีมหาวิทยาลัยแล้ว ก็ทำให้การศึกษาของประเทศอังกฤษนั้น มีความล้ำหน้า มีความเจริญรุ่งเรืองนะ แหล่งค้นคว้าของอาจารย์ก็จะมีเห็นรูปคนกำลังนั่งอ่านหนังสือไหมคะ นั่นแหละ Kindle Kindle นี่ก็เป็นแหล่งค้นคว้าของนักศึกษาทั่วโลก มหาวิทยาลัยทุกแห่งเนี่ย เวลาแนะนำหรือสั่งให้นักศึกษาไปหาหนังสืออ่านก็หาจาก Kindle นะ อ่านจาก Kindle ได้เลยนะ ลงทะเบียนแล้วเข้าได้เลยนะ เขาจะมีรหัสให้ลงทะเบียน เข้าไปอ่านได้สบายเลยนะ เอาห้องสมุดไว้ในบ้านเลย ในบนเตียงนอนด้วยนะ อาจารย์ก็จะศึกษาหาความรู้จากหนังสือต่างๆใน Kindle เนี่ยนะ หนังสือเทคของทุกมหาวิทยาลัยในทั่วโลก ก็มีมหาวิทยาลัยไทยบ้างที่ไม่มีความเชื่อมโยงนะ ทำให้เราไม่ติดอันดับโลก เจ๋งๆไง นะเพราะถ้าเราติดอันดับโลกเจ๋งๆเนี่ยคนทั่วโลกก็มาเรียนกับเราใช่ไหมเหมือนอย่างตอนนี้ประเทศจีนเขาก็พยายามจะปรับการศึกษาเขาให้ติดอันดับโลกอ่ะ ให้ระดับต้นๆให้มากที่สุดอ่ะเพื่อที่จะได้ดึงดูดคนเข้ามาเรียนจากทั่วโลกนะ แล้วก็นอกจากนี้เขายังหาเงินจากคอร์สออนไลน์ นะคอร์สออนไลน์นี่ให้ certificate ด้วย แล้วเวลาเราเข้าไปเรียนเนี่ยนะ professor ดังๆเนี่ยนะจะ communicate กับเราโดยตรงนะ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมให้เรา วิพากษ์วิจารณ์นะ ทำ critic ในหนังสือที่อ่าน ตอบถามเขาก็ feedback มาที่เรานะเราก็จะ ได้รับการติดต่อจาก professor โดยตรงด้วย ก็ถือว่าเราเป็นลูกศิษย์อะนะมันเท่ไหมล่ะนะเป็นลูกศิษย์ professor ระดับโลกเงี้ยนะเขาก็พยายาม ที่จะขยายการศึกษา ไป ให้เข้าถึงคนทั้งโลกได้เลยนะ สมัยนี้นะ ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเราพูดภาษาอังกฤษเป็นอ่านภาษาอังกฤษได้นะ ภาษาเราดีนะ เราจะมีความรู้จักแหล่งภาษาเนี่ยเยอะแยะเลยนะอาจารย์ถึงเรียนภาษาเยอะๆไง เพื่อที่จะเข้าถึงความรู้ของทุกชาติทุกภาษาให้ได้มากที่สุดนะ ให้ได้มากที่สุดอย่างภาษาอังกฤษนี่โอ้โห ก็เข้าไปค้นหาได้เยอะแยะแล้วนะ ใช่ปะคะ ถ้าเก่งภาษาจีนอ่านเทคได้อะไรได้นี่มันไม่ธรรมดาแล้ว เราสามารถจะ apply ไปหางานได้เลยแหละ เดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยในประเทศจีนไต้หวันนี่เขาก็รับคนชาติอื่นนะ ขอให้เก่งก็แล้วกัน นะเพราะเขาต้องการลูกศิษย์จากทั่วโลกเขาไม่มานั่งคิดถึงลูกศิษย์แค่ในประเทศเท่านั้นนะ เขาจะทำคอร์สที่จะเชื่อมโยงคนทั้งโลกเข้าหาการศึกษาของเขา นะแล้วทำให้มหาวิทยาลัยเขาติดอันดับโลกต้นๆนะไม่ใช่โห อันดับที่ 800งี้โห เมื่อไหร่มันจะ ก้าวหน้าก้าวไกล แหล่งค้นคว้าอีกอันหนึ่งที่อาจารย์ใช้ศึกษาอยู่เป็นประจำเลยนะ เข้า สามารถเข้าคอร์สได้ฟรีๆเลยนะ ก็คือแต่บางทีก็ไม่ฟรีนะ ก็คือ iTunes U iTunes U นี่มีคอร์สให้เลือกเยอะแยะ คอร์สออนไลน์ professor สร้างแบบฝึกหัด สร้างคอร์ส outline สร้าง material อย่างดีนะระดับโลกเลย อาจารย์เข้าไปดูแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์เข้าไปค้นเรื่อง music นะเรื่องดนตรี โอ้โห มหากาพย์เลยนะ เราจะรู้จัก เรียกว่า เหมือนไปเรียนในชั้นเรียนเลย เพราะว่ามีวิดีโอด้วย professor ก็บรรยายดีนะ บรรยายดี หรืออย่างหนังสือยากๆ หัวข้อยากๆ เช่น Philosophy of Mind เนี่ย โอ้โห professor ชั้นหนึ่งเลยนะ ศึกษาเรื่องนี้มานะ มีความรู้ด้านนี้มา professor ที่พูดเรื่องนี้จะมีความรู้ด้านมนุษยศาสตร์และเรื่อง แล้วความรู้ด้าน mathematics เออ ไม่น่าเชื่อนะ นะเขาจะมี professor ที่เก่งหลากหลาย แล้วเก่งจริงๆนะ เราก็เข้าไปใน iTunes U เราก็ได้ professor เจ๋งๆแล้วนะ ครูจริงๆ มีความรู้จริงๆ มีความรู้ระดับ outstanding ระดับชั้นนำของโลก อีกซอสหนึ่งนะ ที่เห็นเป็นรูปคล้ายๆตัว L แล้วมีหนังสือนั่นน่ะ ชื่อ Lucid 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 นี่ดีมากเลยนะ เป็นแอปพลิเคชันทั้งนั้นนะ เป็นแอปพลิเคชันที่ต้องเสียตังค์ซื้อนะ เพราะถ้าอยากได้อ่านหนังสือดีก็มีหนังสือตัวอย่างให้อ่านสั้นๆ แต่ถ้าอยากได้อ่านหนังสือดีๆเนี่ยเขาจะ brief เขาจะทำบรรยายสรุปมาให้แล้วทำเป็นรูปทำเป็นภาพประกอบ visualize ให้เราเลย ดูภาพประกอบปุ๊บเนี่ยโอ้โหจำได้เลยนะว่า แนวคิดนี้คืออะไร อาจารย์เคยเข้าไปดูแนวคิดเรื่องทฤษฎีจิตของ psychoanalysis ของฟรอยด์โอ้โห ดูรูปภาพประกอบปุ๊บจำได้หมดเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะหนังสือของฟรอยด์อ่านยากนะ เพราะว่าต้องแปลจากภาษาเยอรมัน อันนี้สรุปพวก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 ออกมาเลยนะง่ายมากเลยอ่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะ ก็มีคนมาบรรยายสรุปให้เสร็จเลยแล้วเราก็จำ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 เอาไว้ จะมี keyword สำคัญสำคัญเราก็จำเอาไว้ เราก็สามารถเอาไปพูดได้นะมีความรู้ขึ้นมาได้ Lucid นี่ดีมากนะอาจารย์ว่าเป็นการทำแอปพลิเคชันทางการศึกษาที่มีคุณค่า อีกอันหนึ่งนะ ถ้าถามว่าจะใช้พจนานุกรมอะไรดีล่ะ เวลาเรียนภาษาอังกฤษ ศึกษาภาษาอังกฤษ ค้นหาคำแปลภาษาอังกฤษเขาขอแนะนำ Cambridge Dictionary Cambridge Dictionary เป็น Dictionary ที่ดีที่สุดในโลกนะ จะมีเสียงให้เราฟังด้วยนะ ว่าเนี่ย British English ออกเสียงอย่างนี้นะ American English ออกเสียงอย่างนี้นะตอนนี้เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะ ให้เราเลือกออกไปทางใดทางหนึ่ง อย่าไปมั่ว เพราะว่าถ้าเรามั่วเนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนที่มีการศึกษาอ่อนนะ ไม่เข้มไม่แข็งแรงพอ ขาดเขาเรียกไม่มีระดับนะ เราก็ต้องเลือกเลยเราจะพูดแบบ British English หรือ American English เลือกไปแล้วฝึกแล้วฟัง แล้วก็หัดสุ้มเสียงให้ได้ pronunciation ให้ดี เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะ แค่นั้นเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ คนเกาหลี คนญี่ปุ่น คนจีนก็ เขาก็ทุ่มเทให้กับการเรียนภาษาต่างชาติจนกระทั่งเขาพูดได้ดิบได้ดีมากเลยนะ พูดได้เป๊ะเลยอะไม่ว่าภาษาอังกฤษภาษาสเปน หรือภาษาชาติต่างๆ เดี๋ยวนี้เด็กจีนเก่งมากเลย เด็กจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะ เราจะเห็นมีนักร้อง vocal นักร้องเสียงเทเนอร์ เสียงโซปราโน จีนเกาหลีญี่ปุ่นนะ ร้องเพลงอิตาลี เพราะๆหลายเพลงเลยใช่ไหม ประเทศไทยเรายังไม่ค่อยมีนักร้องแบบนี้นะ น้อยมาก เป็นเพราะเราไม่มีรสนิยมที่จะฟังเพลง แบบนี้ก็ได้นะ อย่างเกาหลีนี่จะมีนักร้องเสียงโซปราโนชื่อซูมิโจโหร้องดีมากเลยนะ ญี่ปุ่นก็จะมีเกาหลีก็จะมีนักร้องเสียงเพราะมากเลยเสียงเทเนอร์ นะคิมมินจอกเนี่ยถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะแล้วญี่ปุ่นก็มีนะ เขามีคนที่เขาไว้โชว์ได้เลยในระดับ classical music นะ แล้วก็แสดงว่าประเทศเขาก็เริ่มก้าวหน้าแล้วก็เริ่มรับรู้และรับฟังและเรียนรู้ วัฒนธรรมชาติต่างๆด้วยรวมทั้งดนตรีนะดนตรีนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงคุณภาพนะของคนนะ ฟังดนตรีแล้วรู้เลยคนนี้ระดับไหนไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไปดูถูกนะเพราะว่าลูกทุ่งคุณภาพก็เป็นลูกทุ่งที่ดีใช่ไหมคะ เพลงลูกทุ่งเจ๋งๆรุ่นแรกๆของเพลงลูกทุ่งอย่างเช่นเพลง มนต์รัก นะ ลูกทุ่งเนี้ยนะเป็นเพลงลูกทุ่งยุคแรกๆหรือเพลงเพราะๆหลายเพลงอันนี้จะไม่ได้พูดว่า เพลงจะ มีระดับชนชั้นนะแต่จริงๆก็มีนะ ภาษาเนี่ยมีระดับชนชั้นมากเลยแหละพูดปุ๊บรู้เลยคนนี้ระดับไหนต่อให้จบด็อกเตอร์มาเหอะนะพูดรู้เลย นะเขาบอกให้สังเกตดู คำพูดของคนที่ใช้นะ คำพูดของคนที่หลุดปากเนี่ย นะเป็นหลักการดูคนนะว่าคนคนนี้มาจาก ครอบครัวแบบไหนขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นภาษาเนี่ยสำคัญมากเลยนะพูดภาษาอังกฤษต้องให้พูดภาษาอังกฤษแบบมาตรฐาน standard นะคะ ตอนนี้อาจารย์จะมาอธิบาย text ที่อาจารย์สรุปย่อมานะเรียนแบบลูซิดสรุปย่อมานะ ลองฟังดูนะคะ ทุกท่านก็สามารถดูชีตได้นะเปิดดูชีตที่ส่งไปให้ได้นะว่า สิ่งสำคัญในภาษาอังกฤษเวลาเราพูดเขียนอ่านก็คือ การลำดับ word order word order is very important in English นะต้องลำดับ word order ให้เป็นให้ถูกต้องนะเพราะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าอันไหนคือ word class นะ word class ก็มี Verb, noun, adjective, adverb, preposition, determiner determiner ก็คือตัวมา อธิบาย คุณลักษณะที่ชัดเจน pronoun และ conjunction นะ ในภาษาอังกฤษนี่มันก็จะมีในประโยคมันจะมี phrase นะประกอบอยู่ด้วยนะ phrase ก็มี 4 แบบนะ phrase ที่ขึ้นต้นด้วย phrase ที่ขึ้นด้วย verb ก็เรียกว่า verb phrase verb phrase วลีที่ขึ้นต้นด้วยคำนามก็เรียกว่า noun phrase วลีที่ขึ้นต้นด้วย adjective ก็เรียกว่า adjective phrase ขึ้นต้นด้วย adverb ก็เรียก adverb phrase และขึ้นต้นด้วย prepositional preposition ก็เรียกว่า prepositional phrase อันนี้เราก็ต้องเรียนรู้ไว้นะ เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยเรียนรู้พวกนี้นะทำให้เขียนหนังสือกระท่อนกระแท่น นะ โครงสร้างของประโยคก็จะประกอบไปด้วย subject verb object complement และ adverbial นะ สิ่งที่เรียกว่า vocabulary words ประกอบไปด้วย verb noun adjective and adverb นะ word order subject บวก verb บวก object ตอนนี้ ในประโยคมันจะมีอนุประโยคนะ เรียกว่า clause นะ clause pattern ก็จะมี subject บวก transitive verb หรือ subject บวก intransitive verb intransitive verb ก็ verb ที่ไม่มีกรรมมารับ transitive ก็ต้องมีกรรมมารับนะ กับ linking verb นะ linking verb ก็ subject verb บวก complement subject verb บวก adverbial นะคำขยายกริยา ก็มี verb หลายตัวเลยที่เป็นได้ทั้ง มีกรรมมารับและไม่มีกรรมมารับนะ เป็นได้ทั้ง transitive และ intransitive นะ อย่างเช่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างในชีตนะ alter แปลว่าเปลี่ยนนะ begin bend boil break burn change close cook combine continue crash เนี่ยเป็นต้นนะ ลองอ่านดูนะ แล้วเราไปหาตัวอย่างวิธีใช้ดูนะ อ่านดูแล้วหาตัวอย่างวิธีใช้ดู สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบคำบรรยายในช่วงนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่มากเกินไปเอาแบบสบายๆ เรามาเรียนรู้ด้วยกัน นะคะ เรามาเรียนรู้ด้วยกัน เรามาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็ เก่งไปด้วยกัน แบบสบายๆง่ายๆ วันนี้ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ